สบายดีเด้อพ่อยีป็นรองยดีเกิดอาคีภัยมาเป็นจังไงผลหว่ามันมีเนื้อเสียหายเนาะอาถชาเกิดอาคีไพ่ผลเมันันว่าะมันทำลายทีเงินล่อควันเขาปากเขาดักเป็นวัดเป็นไงเป็นไข่ตัวน้าพี่ดอกเขาอาบอกลูกคุ้มค่าเละใช่เลยจ้านมาซื้อให้เนาะโดยเป็นบุญกุศลใหญ่หลวงได้แก่ให้พนักบุรีแก่ให้ตัวเองนั่งโดย ดนยินแต่เส so you know anyway ียงคนทอเราักคะนแลประกาศแล้วไแล้วเอยบยจบอ้นต้เอมันเป็นแบกมาในแนวทรงยอนกิจกรสดก้่าไนอเาเอันนี้มันการต่างมีเนน้องเขามีหากิโลเจ็บตั้ังเยมาบโดยเฉพาะในพมนี่แบบทีการเปิดงานของเที่ยวประจำปีพ ปีส0ง4ันองสหรับแขวงตอนนาเขตของพวกเราครอบงานชุกสันสวรรคันสานไปในงานขอเพี่เงานเนาะพี่เราการพบกันงั้นการวางประเด็นต่างๆระว่างประเทศที่ยังดูตามาใจากับงานต่างๆ้องเราเนาะการวางต่างๆ เอาัดสั่คอีเส้่ค้อการงนีเลยเมื่อก็้น้อไหมคะสบายดีเออ่ากันนครับบนบนอยู่นอกเลยน้ำพมีเจ้าเยสลากกับชีได้ออกหล่นไปพี่น้อเนาะโดยสลากกับมะฮอดทางเขาบ้านรูเท้าลาแล้ว บ้านลูกชาวหลาแล้วน้องเฮ้ยน้องโดยจ้าคนที่มาบันไดถ่ายคิดถ่ายไปได้นะนี่จ้าทนน้ำมันสมใจน้องเฮ้ยน้องบ้านนี้สลากเพื่อยู่นี่สลากไอ้น้องพมีเพม่นไปซื้อน้ำน้ำก้อนแบบมากินน้ำเย็นน่ะนะพ่อพี่น้องโดยตีรถสลากเบี้ยสลังหงายลอยน้องนาะยังมัท่านไปไปแป้งพลอ่น้อง มาท่านเดีไปใส่แบบน,นี้ทันสลัดไปใส่นี่ขออัน,นี้มัน,ม,นมันเหมือเลยไปใส่สลดัดอ่ะกิ่เรสลัดกับผมเป็นแบบนี้เนาะแต่ว่าหาเวลากับพยย่อพีอ่น้องว่าไอ้กีลรถไม่มันหนีกันมาหาขู่ใจอันนี้ก็ขู่ใจสลัดนยาะพ่อพี่นอ้องแบบถ้าบ่มีเสล่งท่านนี้จัน สลากาทำมาหากินลำบากเนะาะก็คอยแกย้พื้นเห็ดทานแก่นั่นแก่นี่สรรพคุณก็มีหลายอย่างเลยพี N ่น้อยโดยกระเคลนน,นี่แหละได้ทำบุญไปน้ำระว่าสี่ขั้นเก่าสีสลากเคยขี่หรือว่าขัาน้นนี้แต่มีขาเหมือนกันน้ำพผอพี N ่น้อยเลยกตสลากสุดท้านี้อยากเข้าไปข้างในก่อนเนาะ เ็นมาทำความสะอาดนะพี <sympath is> ่น้องค่ะเลยคละหาองพามีให้ลองพามีไปซื้อน้ำเวลาให้เลี้ยงเมื่อยๆม่นกอยากกินน้ำเย็นนะพี่น้องลูกแป้นปัญญังพี่น้องเลย แตขอบุญขอบคุณ FC ฟซีไลเดอร์เหตุกำลังใจสลาเนาะสลาก็ดีใจปู้คมเม่นไรแล้กก็ยอดบิวกันร้ายเนาะพียน้องโดยแบบมันเมื่อยแต่มันก็มีความสุขเนาะพียน้องเพะที่ว่าเขาได้เหตุใจซอยเด็กน้อยหรือซอยมูซอยรู่มันก็มีความสุขเพราะว่าเราเหดุทาก็เหตุแบบอันโดยใจนะแบบว่า อยากซอยแบบว่าเนาะซาำใจหมูยอยากไยเฮียงแต่ว่าในสิ่งที่เขาหมักและเฮ้าถนัดยังก็มีความสุขเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย้าต่อน่ะสบายดีสบายดีสิไปใช่น่ะภูเละเอาเป็นไม้ภูเลยน้นองพามีตอนได้ทางเทานะ พ่อแม่พี่น้องน้องพอมีสลาอุตสาห์ถ่ายนี่เพิ่งจะพุโดยโดยโดยสบายดียันทาปลอดภัยด้วโหที่รถเบี้ยวสลังเงี้ยงน้องขามีอยู่พ่อมพี่น้องเลยโอเคสลากกสิขอโตครับรถขับไปก่อนพ่อพี่น้องไปพบพ่ออยูข้างในอยู่แหละมาเนาะพ่อแพี่น้องสบายดีสบายดีสบายแครเขื่องวะนี่ไปขายเขื่อนโดย

ก oh no no. ็ไม่หพ่อเสบายดีเด้อเหน่อยากแดดพี่น้อยมาดเสีงน้อยลูกมาได้ฮะพ่อเหไพ่อืนอยู่บ่อนาพ่อะบพ่อซ้ำเอาุไปใช้สัไปยามคือเรายามหรเราเสาหอมอยู่บ่อนา บได้นอนเลยวะยังทับชนอยู่ในกระป๋อเราเนี่ยวะเท่ยยังบ่ได้คุยกับไรเพื่อใด้ยังคอยกระไรไมายังไรบุกอันข้อไม้ของเล่าบอก็คือแบบว่าเล่าบ่มีบอลอยู่บอลอะไแอะไรอะไรไปเห็ดหยายือมองนั้นและอาศัยรไปบ่ากินเงินเดือนล้านไปกระยามันแต่มีบอลผักบอลเซาบอลชันซะคือแบบเป็นคนนี่นั่นเลยนะข้อไม้ห่ะ มาขอเพียงได้มอยู่อาศัยนะชาเขาไป็น้เปิลบ่อลงคือว่าเกิดอุัติเหตุบ่อบ่มเออห้ล้มจ้าบอเออจะได้จะมาล้มร่มอย่างไรสลัดลัไหมกล้วยบ้าไมาเงี้ยสลัดไหมสลัดมากล้วยบอโอได้สุดงามนอกเ่นเนาะเออบ่เทศเจ้ามาเลย อันพอดีแหละนั่งนะเบาเอาเตียงมาให้นั่งเลยมือนนี้เดี๋ยวป้าก่อนก็ได้ลูกอันไหนเพราะว่าชุ่มพ่อโบมีบนนั่งแมนเอาเอาประตูนี่เราป่ะเนี่เโอ้ประตูนี่ต้องหาแนวเกาะไว้เนาะมากันหยุดพักเที่ยงแมนอันนั้นก่อนนังนั่งเอ้ยฮะเลยเนาะ

เสตุกานี้เนาะคนนี้นี่อะลรรบแม่บอกว่าเธอไดู้ให no? <hel ì> ้ผู้บนนอนนี่คืนนัดราบนน่ได้คืนนี้สลอมีแต่จะดินเล่นนเลยะได้ผมมีกองเก็บเก็บเกใส่จะบ เร่มบริเวณหกัวบวงนี่งวแม่บอกไล้เถื่อแล้วแมนแมนัดกวดกับกวดก้อาผนะควมบเทพนมาสลาเลยอันใส่หานางให้บเทพนประกอบให้ดุสทวันนบาวชื่อให้วันนี่ฮะ้มาดูดูใหสร้างประกอบดูแวันถวยนี่กวดจอกอ๋ออันเซนขัด้อก็แลก็โซช้ก้องไจิ เออถ้าต้กล่องพิเศษือขอยอะห้องหอยนี่ฮะเป็นไม้ก็ได้เลยคาไม่ใลายยังกล่องมันก็เป็นบีดล้มามโทรศัพันี้อันนี้อันใหม่ปะใช่ใหม่ปอน่ะบอันอนี่ดำๆนี เบิง่งยวอเบิ่งสางประกอบก่อนแ <laughs> อัค่ะพยายห้ยประกอบแบบเป็นตู้เป็นนี่กันติดต่อม่ได้หรอติดต่อเปา,า,าเปเทศได้เด้อ <laughs> โดยได้ที่ลน้อยเรียกก็ได้นะยังใครกบอะไรเนาะใครกวางไว้พิ่เนาะโดยจริงๆแตมันจะเป็นแนวกวางจออ่าสั้นว่างนันของแม่แม่วางยังก็ได้เพื่อนวางครุสองสามที่บอปิมกับพี่วิ็ได้เลยเนาะดีน้องกันน้อยขึ้นม้ลเฟน เขาดีสังเนี้เสียสิเว้ยดิเน่ะคนละทาง ทำธุรกิจการงานทำธุรกิจการงานขอให้ราบรื่นตลอดปีตลอดไปเด้อตลอดปีตลอดไปเด้อให้ลูกมาในมือนี้ขอให้ครับให้น้องไปให้มาให้ลูกมาในมือนี้ขอให้ครับพื้นขอให้ครับไปหาพอไปหาพอลอยเท่าพันเท่าลอยเท่าพันเท่าซาทุโดย พอเนะี่ยคืน้องเไยอ่าจึงได้ทางอีลาก็คือนาบ่าวบอกเดือนางเดอ้อขำมากเลยให้นอนเรือนเจ้าของเงีนบอกตอนนี้นะเอ้ยเราก็มาอยู่น้าแล้วแต่ว่าลักสิกรับแล้วแล้วก็พญายามบ่อายเด้อเวลาเข่ากองเงียนบอกคือเวลาภัยมาถ่ายเจ้ากะเจ้าเช้าคือน้องกับบต้องอายเพิ่นดอกเด้อพอว่าเฮากะอ่าเพิพน่พนจังได้นอนสลาเนาะโดยคือเพิ่นมาซอยเฮาเพิ่นกับทุกๆคนคือเพิ่นเข่ามาเพิ่นก็ร่นแล้วแต่เพิ่นอยากซอยเจ้าเงียนบอก เพิ่นบริคิดให้บริคินยั้งเพิ่นมาเพิ่นอยากซอยอยากให้เจ้าได้มีที่อยู่บนเศร้าไล้กับพยายามอยู่เือนเจ้าของเด้อคือนบ่าวบอกโบโบหายไปนอนเพื่อนคนอื่นเด้นนางเด้อบอกว่าเพื่อนซานผู้ใหญ่เพิ่นกะสอมแซมให้เจ้าเห็ดให้ไม่บอกเออเจ้ากับพักก็นอนกับเอื้อยบอกเออถ้าว่าจะไปในเกลื่องของเจ้าซีเซียได้เด้อแต่นแเลื่องของเธอผู้ใหญ่ให้มากอ่ะอยากให้เก็บไปกินโดนๆนี่บอกนางโดย กับโบแมนว่าสิบโอห่หมู่น้องน้องกับแบงไห้ได้ซ้ำเขาแบงเงินบอลนางเออแต่ก็เก็บไปกินน้ำเด้ออะไรเนาะอาจจงได้คลิปนี้ทั้งน้ำเบาก็สิได้พอจบคลิปเดานางเด้อขอกันคลิปหนาเนาะสบายดีล่ะสบายดีโดยเนาะพอยเป็น้องทางน้องพมีเพิ่นกะบอกซ้อนน้องเพิ่นกะขอบคุณขอบคุณทางน้องพมีแล้วกับทั้งไอใจดีเพิ่นน้ำเนาะโดยทั้งไอทองมี่เพิ่นที่เมตตาน้องน้อยเพิ่นเนาะ โดยกะมีสลากภาษีต่อที่บอกน้องพคนต่อเนาะพ่อมิน้องว่ากังขำกังคืนถ้าให้มาเอิญกะอย่าเปิดประตูเด้อโดยกังขำกังคืนทำให้มาเอิญกะอย่าเปิดประตูแล้วกะใคนมาเอิญดำเถื่อหามคานเด้ขาดเด้อเห็ดแบบเห็ดหูบนิ่งนิ่ไปแล้วกรแล้วเด้อลูกเด้อแม่แล้วกะสีอ้อมแม่กะกะไอพมีสีอ้อมเฮือนหาเด้อเห็ดต่อไปอีกโดยมิตรว่าแม่อยากซ้อนจันนี่เนาะ เวลาผู้ใหญ่พนมาแบบนี้คือแม่นี้แหลกคือทีมงานอ้าันนี้หรือว่าไผๆก็ตามที่พนมาถ่ายคลิปเนาะมาหอดแล้วเจ้าให้มาอยู่แม่อยากให้เจ้ามาอยู่ือนอยู่ซานในนี้บอกให้เจ้าไปลินน้ำมูลน้ำคูแบบคือน้องเด้อเพราะว่าพนก็ตั้งใจเข้ามาหาเจ้ามาถ่ายคลิปเจ้าอยากซอยเหลือเจ้าเด้อมาหอดปุ๊บก็พนทันต้องมาเจ้าก็สบายดีโลดบ่ต้องถ่ายพนบอกเด้อแหลกคำอวยพรแต่ละคำที่ว่าเจ้าอวยพรถูกมือนี่ค่ะ ให้เจ้าจี้จะาจำเอาเด้อดเด้อเจ้าพยายามจือเอาอวยพรผู้ใหญ่พอหน่อยคนได้สิได้แบบนี้ฮะลูกแล้วก็บมีไผ่ได้มาซื้อให้เจ้าได้แบบนี้ทำอวยพรทำอวยพรแต่ละคามันเจ้าจี้จะจําจำเมียนแล้วก็อวยพรเพิ่นนั่นแหละไม่อยากซ้อนใจในนี้แหละแล้วก็เงินซานบนนอนไม่บอกไม่บอกสองสามเถื่อแล้วว่าขั้นบริหนอนให้เก็บไว้ เอ้ยเจ้าหื้อบ่ได้บอหื่อกามันลงคือเกาห่อมันลงคือเกาพาที่แม่สิบอกมะหูแตสั่นเลย่ะจะเอาไปใส่บวกบูมพะนมีช่วยมาให้เลย แม่ลาเห็ดหาเห็นบ่เวลาตีมจะเปื่อนนะนัเออบอฟอยกวดนังมันเปื้อนไม่ได้ไม่้ไม่ได้ไม่ยที่ซ้อนเออตูคี่นนทีอนเองได้แมนแมนนี่ได้นนีาวเขาอยูนี่บนอ่างคนจะวามืนไว้เห็มด เดาไปแบนี้มันเร้อนใสคนจะ้จายนะอ,อย่งค่มันจะบกกเ,ออบเือนอ,อย่อยเด้อเด้อไปยกันลูกเดี๋ยวทานได้หกข้ามามอนนะมอนค่ะยื่นเลยว่าเม่บอกค่ะในแบบนี้ มาที่นอนจานัานี่มันจะโบแค่บอน,นอนบอลอะไรกัเทาอย่างถึงนมามันจะโบเปืือนมาเมื่อยเมื่อยน้ำผ่านนี่ได้แต่ว่าโดยเนาะพอยไม่ต้องค่ะโอเคมันหลายแล้วนาทโนนะะีโดยเนาะพอยไม่ต้องสลากอะให้ซ้อนให้น้องเพิ่นพาแบบนี้เนาะโดยกะอดเอาเด้อจะหนักแค่ทีกว้างกว่าเก่าเนาะ กะจะได้กระหักสาเอาข่าวของเองค่ะคือแม่ว่าเอาอะไรบอต้องไปนอนมองอื่นเพราะว่ายันโร,รลโซรเซลเซียเดอย่ยันเขามาเอาฮะนะบอมีคนอยู่ค่ะฟังแม่อยู่บ่น,นี่เวลาแม่บอกไม่ซ้อนเครียดบอฟังเอาเด้รู้เด้ยกงไ้ได้ดีแะละจังบอกเด้เอามาดีกาสบายดีเลยเอฟซีลูกโดยเนาะสลากเสียจบพีบงเพราะว่ามันน,นกะ ยาวแล้วก็มีแตะทำบางคลิปต่อไปเด้อพ่อพี่น้องโดยสลากกับข้อเกาเข้ามาฮ<า>ะอ๋ออันนี้ฮะเป้าไว้น,นี่ก่อนลูกเอาเอาถ้วยมากดไปก่อนก็นได้มาแล้วแจ้งนอยยังทีอันตอกไปอีกห่องอ่ะโอ้ยแล้วคเลยเอาเขาไงมาโดยค่ะห่องอันนี้ยังบม่ทันแล้วก็เอาเขาในก่อนมันสเสียเนาะกะอันนี้ก็ตั้งไว้นี่ก่อนเด้อย่าเพิ่งเอาเขาเด้อ มีแต่จะลองเอาสวยเอาบวงมากรอบไปก่อนให้มันแบบงามๆเพิ่นมาเพิ่นจะได้เห็นเนาะไปลูกโดยเนาะพอม,มีน้องกำลังสิจบคลิปแต่พอดีที่พอดีทางรูซสาวค่ะ่าอันนี้เอาตั้งไว้นี้บ่แม่บ่มันสิบ่เสียบ่เพิน่นว่าโดยการบ,บ่แม่์เนาะทีตั้งไว้นี่เนาะอันนี้ก็คือประกอบแล้วก็ตั้งไว้นี่ก่อนโดยแล้วก็จะเอาเข้าในถ่ายเงือนชัน้นต่อเติมแล้วจังว่ากันใหม่อีกเทื่อน,นึงเนาะโดยมาในได้ลูกสวยบวงมีมีอีกบ่ นี่แม่ว่าให้เบิ่งแบบนี้ะสิจะแม่จะจบคลิปกันเด้อ,อโดยจะจ,ะจบคลิปเค่น,นี้เขากลเข้ามาสบายดี